หลังจากเพิ่งเดินทางกลับมาบ้านครับผมเนาะ คลิปนี้ครับจะเป็นเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ มาดูเลขวิ่งเงินล้านก่อนนะครับของอาจารย์ลำพนมไพรครับงวดที่แล้วให้มาครับ เด่นที่ 9 นะครับ เด่นที่ 9 เลขออก 972 ครับ มาหลักร้อยครับ งวดนี้นะครับเลขวิ่งเงินล้านครับ ให้ 5 มานะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ 24 มกราคม 2569 ครับ มื้อนี้ครับ หลังจากเดินทางกลับมาจากกาฬสินธุ์ครับผมเนาะไปไหว้หลวงปู่ศิลาแล้วก็ตามต่อไปไหว้หลวงปู่เวินครับผมเนาะ หลวงปู่เวินครับผมเนาะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านครับ อ๋อเพิ่งมาซื้อของเก่าครับผมเนาะ อะไรลูก มาซื้อของเก่าครับนี่ครับ หลังจากครับผมเนาะคลิปที่แล้วครับผม
มาพี่
คลิปที่แล้วครับ อะไรคำแพง
มาพี่
เออ
มาพี่
หลังจากคลิปที่แล้วผมลงให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ FC แม่กองนะครับผมลืมลงตัวเลขให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ แม่น้องคำแพงทำอะไร
กินลูกชิ้น
กินลูกชิ้น
เมียดอลล่าร์มาขายลูกชิ้นก็เลยซื้อช่วย
จำหม่ำอยู่ครับผมเนาะ พึ่งออกพึ่งออก โอ้นี่ครับของแท้ พึ่งออกพึ่งออกนี่ครับ
ออกเลย
ก็จำม่ำไงอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นไงพึ่งออกพึ่งออกไง คำแพง
แม่เพนมีลูกหรือเปล่า
ถามแม่ดูสิมีลูกไหม
แม่มีลูกปะ
มี
<laughs> เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดู ของ ที่ผมลงคลิปไปคลิปที่แล้วก่อนดีกว่าครับเพราะว่าครับผมเนาะ ลืมลงตัวเลขให้ FC ทางช่องครับผม ลืมลงตัวเลขให้นะครับ วิ่งบนเงินล้านของ FC แม่กองนะครับ หลังจากเขามาแล้ว1 2 3 4เขามาหางวดติดต่อกันครับผมนี่ครับ งวดที่แล้วให้7มาหลัก10หางวดติดต่อกันแล้วครับผมเนาะคลิปที่แล้วผมลืมลงให้ครับ วิ่งบนเงินล้านนะครับให้0มานะครับงวดนี้แล้วก็จับคู่ให้นะครับจับคู่ให้ ชุด3ตัวเม็ดเดียวครับ นี่ครับ จับคู่ให้ชุด3ตัวเม็ดเดียวครับ ให้ที่0ครับวิ่งบนเงินล้านของ FC แม่กองนะครับ903เม็ดเดียวนะครับผมเนาะเพิ่นให้มาแค่ชุดเดียวครับผมแต่ว่าผมตัดเลนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ตัดเล่นได้ที่9003แล้วก็93นะครับ นี่ครับ คลิปที่แล้วลืมลงให้ครับผม <laughs> ขอโทษ FC ทางช่องเด้อครับผมเนาะมื้อนี้กะ ไปไหว้หลวงปู่ศิลาครับผมเนาะแล้วขากลับมาไหว้หลวงปู่เบิ้นครับผม
ขี้เสร็จแล้ว
นี่ครับ ได้หลวงปู่เวินครับผมเนาะ ได้ผมได้นี่มาครับผมเนาะอะไรนะเดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวผมคล่องคอพอดีเลยเดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับ ได้มาแค่5องค์นะครับผมเนาะ นี่ครับ รุ่นนี้ครับผมเนาะเป็นเนื้ออะไรไม่รู้เนี่ย สงสัยเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเปล่านี่ครับผมเนาะรุ่นนี้ที่หลวงปู่ศิลาครับผมเนาะปลุกเสกให้ทหารครับผมนี่ครับ ได้มาแค่5องค์ครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นให้บูชาแค่คนหนึ่งบ่เกิน5องค์ครับผมนี่ครับ ด้านหลังครับผมเนาะ นี่ครับ ได้มาแค่5องค์เอง ด้านหน้าครับผมเนาะ นี่ครับ วางไว้ก่อนแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับ เป็นเนื้ออะไรเอ่ย มันจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผมว่า หรือว่าทองเหลืองเอ่ย นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะสำหรับ วิ่งบนเงินล้านของ FC แม่กองนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วนี่ลืมลงให้ครับ <laughs> อ่ะ มาดูของ FC เลยดีกว่าครับผมเนาะลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องกับถามมาเยอะมากครับผมเนาะ4คู่เงินล้านครับของ FC เลยนะครับ พุทธแล้วครับ79 70 71 72เข้าที่72บนตรงๆครับ แล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับชุดคัดเน้นรอก่อนนะครับนี่ครับ ชุดคัดเน้นครับบนให้772ตรงๆครับ แต่ว่าได้มาแล้วครับผมเนาะ4คู่เงินล้านครับผม บนอย่างเดียวครับผมเนาะนี่ครับ ซึ่งตรงกันกับของ FC แม่กองนะครับผมเนาะ903ครับ นี่ครับ FC เลย4คู่เงินล้านบนเด่นที่0ครับ03 04 05 06ครับ03 04 05 06ครับพ่อทำงานก่อน ส่วนใครที่รอแคปหน้าจอก่อนนะครับ ส่วนใครที่รอให้ผมทำคลิปสรุปเด่นบนครับผมเนาะรอก่อนนะครับนี่ครับ สรุปเด่นบน8สำนักครับ งวดที่แล้วให้7มา7มาหลักร้อยครับ นี่ครับ สรุปเด่นล่างงวดที่แล้วไม่มานะครับผมเนาะได้ที่9ครับผมนี่ครับ9มาหลักร้อยบนนะครับ เดี๋ยวรอก่อนเด้อครับผมเนาะเดี๋ยวผม จะทำคลิปสรุปให้ครับผมเนาะ แม่ครับผมเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับไปดูของอาจารย์รันพนมไพรดีกว่าครับเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ มาดูเลขวิ่งสนามบินน้ำดีกว่าครับผมเนาะของอาจารย์รันพนมไพรครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับงวดนี้ให้5มานะครับ งวดที่แล้วให้9ครับผมเนาะ โอเค มาดูเลขวิ่งสนามบินน้ำดีกว่า คลิปที่แล้วครับผมเนาะขอโทษขออภัย FC ทางช่องเด้อครับผมเนาะ ลืมลงตัวเลขให้ครับผม เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ นี่ครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำของอาจารย์รันพนมไพรครับงวดนี้ให้9มานะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ ให้9มานะครับ9ตัวเดียวครับ9ตัวเดียวของ อาจารย์รันพนมไพรครับ1/2/69ครับอ่ะ โอเคครับผมเนาะ ให้9มานะครับงวดนี้ครับ มาแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ นี่ครับ ให้9มานะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับผมเลขวิ่งสนามบินน้ำครับดูด่วนๆนะครับ โอเคครับผมกับสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ